สวัสดีครับ ผมเจี๊ยบบิ๊กกรีน วันนี้ เราก็มา เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมา เยี่ยมชม สวนผัก สมุนไพรนะครับ ซึ่ง ผมได้ปลูกไว้ ด้านหลังโรงงานนะครับ ในพื้นที่ นิดนึงไม่มาก ก็จะมีอะไรบ้างเราก็มาดูกันเลยนะครับ สำหรับตอนนี้คือ ขมิ้นนะครับ ขมิ้น ซึ่งปลูกไว้ได้ สี่ห้าเดือนแล้วนะครับ แล้วก็มีพริกครับพริก ช่วงนี้ ก็ออกเม็ด เยอะแล้วนะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ ไพลนะครับไพล ซึ่งเป็นสมุนไพรที่ เราใช้ ขับลมแก้ท้องอืด นะครับ ของดีนะครับ สมุนไพร สำหรับไพลนะครับ แล้วก็มีนี่นะครับ ปราบโควิด ฟ้าทลายโจร นะครับ ซึ่งฮิตมาก ช่วงนี้ สำหรับ ฟ้าทลายโจร นะครับ แล้วก็มี นี่นะครับ ผักกาดหิน นะครับ แต่ไม่ค่อยโตนะครับ ปลูกไว้ประมาณสองเดือนแล้ว ได้แค่นี้ครับ ดินน่าจะไม่ดี เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับมะกรูด มะกรูด ตะไคร้ นะครับ เรามาดูกันเรื่อยๆ พริกนะครับ พริก กะเพรา มันก็มีนะครับมัน มันญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็มะเขือ แล้วก็ ต้นผงชูรส นะครับ มะเขือนะครับ มันก็ติดลูกบ้างติดดอกบ้าง นะครับ เพื่อนๆก็ เก็บไปกิน นะครับ สมุนไพรของเรากับผักของเราไม่มีสารเคมีนะครับ ปลูกโดยธรรมชาติ นี่นะครับ กระชาย ต้นกำลังงามเลยครับ เดี๋ยวหมดฝนนี่ก็ คงจะขุดได้ นะครับ กระชายนะครับ แล้วก็พริก กำลังโตเพิ่งเอา ลงปลูกใหม่นะครับ ด้านใน ในก็มีนะครับ นี่มะกรูดอีกหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มะเขือ นะครับ ลูกกำลังใหญ่นะครับ เพื่อนๆก็ มาเก็บไปกินเรื่อยนะครับสำหรับ ผัก นะครับ แล้วก็มีอะไรอีก ครับ บวบนะครับบวบ ตอนนี้ ปลูกไว้หนูกินหมดนะครับบวบ นะครับ นะครับ นี่นะครับสวน ผักสมุนไพรของเรา ที่เราได้ปลูกไว้ นะครับ แล้วก็ พามาดูกันสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงแค่นี้ครับ โอกาสหน้าจะมีอะไร มาให้เพื่อนๆ พี่น้อง ดูใหม่ ก็คอยติดตามกันนะครับ ยังไงช่วย กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ